ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีพิจิกคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวอังคารของคุณในเดือนธันวาคมนี้นั้นกำลังจะเดินเข้าตำแหน่งเกษตราธิบดีในวันที่ 4 ธันวาคม แล้วก็ชาวลัคนาราศีพิจิกอีกเช่นกัน ดาวการงานได้ทับตำแหน่งตัวคุณในช่วงธันวาคมไปถึงกลางๆธันวาคม แล้วก็จะย้ายราศีไปอยู่ในเรือนการเงิน ไปอยู่ในเรือนที่เป็นคู่มิตรกัน อธิบายความมาถึงตรงนี้อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศี พิจิกว่าคุณนะครับจะแบกภาระในเรื่องของงานหรือการแก้ปัญหาในเรื่องของงานอยู่ไม่น้อย จริงๆมันแบกภาระมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก็ขอให้พึงรู้ไว้ว่าสถานการณ์ในเรื่องของการงานมีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น นะครับในทิศทางที่ดีที่ยิ่งขึ้นเดี๋ยวรอให้ดาวมันขยับขยับขยับก่อนเดี๋ยวพอศุกร์ขยับพุธขยับอาทิตย์ขยับอะไรก็แล้วแต่จะทำให้คุณ มีความสำเร็จและโชคดีในเรื่องของงานซึ่งความสำเร็จและโชคดีตรงนี้อาจจะมาในรูปแบบของตัวเงินก็ได้หรืออะไรต่างๆที่เป็นโอกาสที่ทำให้ชะตาชีวิตของคุณนั้นมีความก้าวหน้าปัญหาจุกจิกเรื่องงานต่างๆจะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองในช่วงกลางๆเดือนธันวาคม แต่ชาวพิจิกก็ขอให้รู้ไว้ด้วยนะครับว่าอังคารที่ทับลักษณ์อยู่ในเรือนเกษตรของตัวเองตรงนี้ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานก็มาทับลักษณ์ตรงนี้ เหนื่อยชิบหายเลยครับ เหนื่อยภาระเยอะอ้าวแก้ไขเรื่องนี้เสร็จเอาไปแก้เรื่องนู้นแก้เรื่องนู้นเสร็จจะดีเดี๋ยวมาแก้เรื่องนี้อีกแล้วอย่างนี้แหละชาวพิจิกแต่ก็ขอให้รู้ไว้อีกว่าเดี๋ยวมันจะขยับดีขึ้นพิจิกก็จะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหน่อยหน่อยหน่อยขี้หน่อยเพราะว่าดาวอาทิตย์ มันทับลักษณ์และอยู่กับอังคาร มันก็ทำให้เราอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง หงุดหงิดง่ายบ้าๆบอๆหรือบางทีก็อะไรไปหงุดหงิดกับเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ได้นี่ก็คือชาวพิจิกนั่นแหละ เหตุผลเพราะอะไรอ่ะเหตุผลเพราะว่าดาวอาทิตย์ไป อยู่กับอังคารซึ่งมันเป็นคู่ศัตรูกันบางครั้งมันจึงทำให้เราเองหงุดหงิดหรืออะไรกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนี่คือเรื่องของดาวอาทิตย์ที่อยู่กับดาวอังคารแต่เดี๋ยวพอกลางๆเดือนอาทิตย์ก็ฉากออกไปนะครับส่วนในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวศุกร์ไปอยู่กับเสาร์ ราหูเล็งอังคารต้องระวังนะครับอย่าไปสร้างเงื่อนไขหรือสัมพันธ์อะไรกับใคร ที่ทำให้ตัวเองยุ่งยากใจนะหรือจะนำไปสู่เรื่องคือสำหรับคนโสดอะถ้ามีใครเข้ามาช่วงนี้ดูให้รอบคอบแล้วกันราหูไปเล็งกับอังคารเนี่ยมันมาเรื่องชู้สาวตรงๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิจิกผู้หญิงหรือพิจิกผู้ชาย ถ้ามีใครเข้ามาช่วงนี้ดูให้รอบคอบนะครับเพราะว่าราหูเล็งกับอังคารเนี่ยมันหมายถึงเรื่องชู้สาวตรงๆนะสำหรับคนโสด คือถ้าไปคบแล้วเดี๋ยวมันทำให้เราเสียชื่อเสียงเสียเงินเสียทองได้ไม่คุ้มกันนะเข้าใจไหมส่วนพิจิกที่มีแฟนอยู่แล้วก็จะหึงแฟนหวงแฟนมากเป็นพิเศษนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่คือดาวศุกร์ไปอยู่กับเสาร์ นั่นคือดอกที่หนึ่ง ดอกที่สองดาวอังคารกับราหูเล็งกันนะครับก็ขอให้ดูให้รอบคอบตรงนี้นิดหนึ่งแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนการเงินช่วงกลางธันวาไปแล้วไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสพฤหัสได้ปทุมเกณฑ์พิจิกอะทั้งศุกร์ทั้งพฤหัสได้ปทุมเกณฑ์ทั้งคู่ ดวงไม่ตกหรอกขอให้สบายใจได้ดวงงานดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอน ชาวลัคนาราศีพิจิกนะสุขภาพร่างกายก็ระวังนิดนึงระบบทางเดินหายใจและก็โรคภูมิแพ้ในช่วงเดือนธันวาคมตรงนี้นะครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี